สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม กลับมาทักทาย เอฟ ซี สุภูสุขคนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันกินข้าวเสร็จแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ข้าวเช้า กินข้าวเช้ากินกาแฟจำสม นมเนยขนมนมเนยพี่น้อง บาดนี้ก็สิได้เดินทางต่ออีกยาวไกลแล้วจ้าบาดนี้ เดินทางอีกยาวไกลเดี๋ยวใส่ที่คาดเข็มขัดก่อนพี่น้อง รัดเข็มขัดทุกครั้ง สิได้ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ เข็มขัดนิรภัยเฮานี่ล่ะ บัดนี้ก็สิเดินทางอีกประมาณหกชั่วโมงเด้อพี่น้อง ก็ฮอดสต็อกโฮมแล้วจ้าพากันนั่งกินอาหารเช้าอยู่เบอร์เกอร์คิงนี่ล่ะจ้าเติมน้ำหมอกน้ำมันน้ำล่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเฮาเดินทางไกลเนาะจ้าเนาะต้องเตรียมพร้อม เช็ครถ เช็คลาให้เรียบร้อยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งเดินทางไกลมื้อนี้ก็มีแดดบ่มีฝนจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่ามีอั่นข่าวว่าสิมีฝนตกแต่ว่าบ่รู้สิเป็นช่วงใดตอนใดเนาะจ้าเนาะตอนนี้พ่อใหญ่ก็กำลังพาขับรถ เดินทางต่ออีกยาวไกลจ้าพี่น้องจ้าก็ม่วนดีอีกแบบนึงจ้าบ่ได้ฟ้าวได้หยังดอก หิวก็จอดกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะที่เข้ามากดติดตามให้ที่เข้ามารับชมทางช่องเนาะจ้าเนาะก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่สิได้เบิ่งหนทางนำพ่อใหญ่แล้วก็เราจั่งไปพ้อกันอยู่สต็อกโฮมนะจ้าเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเมืองหลวงของสวีเดนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะว่าบ้านเมืองเขาเป็นจั่งใดเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่สุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า